สวัสดีครับทุกคนครับ สบายดีกันไหมครับ เราไม่ได้เจอกันประมาณกี่วันครับ ประมาณ สามสี่ วันใช่ปะผมไม่ได้มีเวลาอัดคลิปเลยครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมโทรศัพท์ที่มีชื่อว่า nba Infinite นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาในซีซั่นที่ สาม เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับมัน re-rank ใหม่ใช่ไหมครับ ผมก็ได้กลับมาอยู่ rank All Star นะครับ คือต้องไต่กลับไป Hall of Fame เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเททัมนะครับ เพราะว่ามันสามารถเลือกตัวละครที่ซ้ำกันได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ก่อนเริ่มคลิปนี้ผมขอกำลังใจทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ โอเค ถ้าได้เดี๋ยวเราไปลงแรงกันเลยครับทุกคน ลุย โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ rank All Star ไอ วี นะครับ มี สอง ดาวนะ ก็อีกยาวไกลครับสำหรับ Hall of Fame ที่เดิมของเรานะ ต้องผ่าน Legend ไปก่อนนะครับ ถือว่าอีกยาวไกลครับ แต่ไม่เป็นไร ผมว่ามันอาจจะง่ายก็ได้นะสำหรับซีซั่นนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาสักครู่หนึ่งครับ มา โอเค แล้วเราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับ มา โอเค โอ้โห แล้วเลือกมาก่อนนะครับ ไอควายไทย โอ้ ชื่อกินขาดแล้วการ์ดฟ้า เลือกเป็นลัสเซลมา เอาจริงมาเพื่อน เราเล่นเททัมนะ ไม่นะนาย โอเคครับ แล้วเขาเปลี่ยนเป็นยานิดให้เราครับทุกคน <laughs> เหมือนได้ยินเสียงเราพูดแล้ว โอเค ฝั่งเราจะมีแบมอเดบโยครับ แล้วก็ผมเป็นเททัมฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่าครับ ว่ามีใครบ้างครับ โอเค ฝั่งเขาจะมีแอนโทนีเดวิสครับ ไครีเออร์วิง แล้วก็เฟร็ดแวนวีดครับ การ์ดฟ้าก็มา อือหือ ตึงปะเนี่ยการ์ดฟ้า แรงนี้ตึงปะ <laughs> มาครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะ rebound ได้เป็นทีมแรกนะฮะ มา แล้วฝั่งเรา rebound ได้ครับ โอ้โห ชนนะ ปิวเลยครับ สวยเพื่อน น่าจะเป็นคนไทยเลยครับ ดูจากชื่อฮะ มาครับ เดี๋ยวเราตั้งรับบ้างฮะ แครีเออร์วิงเนี่ยผิวจัดฮะ แล้วเฟร็ดแวนวีดทุสามแต้ม ไม่น่าจะลงไง โอเค ผม rebound ได้เฉยครับ ไปมุมหากินครับ ซ้ายขวาขาหักไปดิ ลงปะอ๋อไม่ลงเฉย เกือบหล่อแล้วเชียว หมายแล้วเรา rebound ไม่ได้ครับ แล้วเขาได้บุกคืนครับ แล้วไครีเออร์วิงไงไปไม่ได้ครับ เอาเพื่อนปล่อยโล่งเหรอสามปะเรียบร้อย ก็ ยานิดแล้วก็กะจะมาซ้อนแล้วฮะไม่ไม่ผิดครับไม่ผิดอเดบโยเลี้ยงไปแล้วทำยังไงเอ่ยจะขึ้นเองฮะอู้ไม่นะเพื่อน ฝากได้นะเราว่างโอเค จะไม่ทำให้ผิดหวังเลย เรียบร้อยปะเรียบร้อยบอกแล้วไงไม่ผิดหวังฮะ มาครับ เขาบุกคืนบ้างครับ ไม่ชูดหลอกชูดทำได้สวยครับ สามปะ เรียบร้อยครับ ไครีเออร์วิง ตึงจัด ขวาไม่ว่างครับต้องไปซ้ายแล้วครับต้องชูเลยฮะเรียบร้อยปะตอนเปิดเรียบร้อยครับ อืม ต้องปิดให้อยู่นะครับตอนเปิดผมหลอยนะฮะ ผมหลอยเก่งนะฮะ <laughs> โอเค ไม่ให้ไปครับไม่ให้ไป แล้วชูดได้เฉย หาช่องเก่งมากครับไคลีเออร์วิงฮะ แล้วยานิดครับขึ้น Euro dunk เรียบร้อยครับก็ถือว่า rank All Star นะทุกคนผมถือว่ายานิดเนี่ยช่วยทีมได้เยอะมากนะครับเพราะว่าจังหวะ dunk บางทีคนที่อ่าการไม่เป็นครับบล็อกยากครับทุกคน แล้วยังไงเอ่ยทีมเขา ยังไปไม่ได้ครับ ผมไม่ให้ไปด้วยฮะไม่ให้ไปไปไหนเพื่อนไปไหน แล้วชูดเลยครับ อย่าบอกนะว่าลงโอเคแล้วเรา rebound ไม่ได้เฮ้ยเพื่อนซ้ายว่างชิบหายแล้วไงเพื่อนไม่ชูดดีนะครับไม่ชูดครับ โอเคโดนแค่สองแต้มครับ เมื่อกี้เกือบโดนสามแต้มครับ เพื่อนเราประกบห่างเขาอาจจะพะวงเรื่องการซ้อนครับ ก็ถือว่าเล่นดีครับ เฮ้ย อาเดบโยไม่ส่งสักทีอะ ฝืนทำไมอะ <laughs> โอเคสกินสวยขาหักไปดิเรียบร้อย เพื่อนสกินสวยครับ ก็ถือว่ายาดิดนะเล่นเป็นงานอยู่ฮะ สอนเก่งครับแต่ต้องตามไม่ทันอย่างเงี้ย ถ้าตามไม่ทันมีโอกาสโดนสามแต้มสูงครับ แล้วแอนโทนีว่างครับสามแต้มเรียบร้อยโอ้โหสามแต้มลงด้วยฮะ มาครับระบุบ้างครับผมจะหล่อยได้ปะ อุ้ยไม่ได้ครับจังหวะไม่ได้ครับทุกคน เขามาสามคนเอาแล้วเพื่อน เล่นยากครับ ไม่เป็นไรเพื่อน โอเคไม่ลงเพื่อนว่างชิบหายแล้วไง เรียบร้อยปะไม่ลงโอเคแล้วเขา rebound ได้ เวลาจะหมดแล้วทุกคน ชิบหายละ ลงปะไม่ลงต้อง rebound แล้วปะโอเคผมต้องลงไป rebound ทุกคนโอ้ยมานี่ขอปิดเกมเองฮะ หนึ่งสอง ไปเลยพี่เรียบร้อย นี่ไง ต้องปิดเกมเองครับ สามไม่ได้เอาสองครับทุกคนนี่ดังแสกหน้าครับ ดังแสกหน้าการ์ดฟ้าครับ <laughs> รังแกการ์ดฟ้าครับ ก็ไม่จำเป็นอย่าเอาลงเด็ดขาดนะครับการ์ดฟ้า แล้วเขาต้องการ สองแต้มเพื่อเสมอไม่ให้ไปไม่ให้ไปครับไม่ให้ไปไม่ให้ไปครับ <laughs> สวยเพื่อนตบได้สวยครับ โอเคครับทุกคนครับแล้วผมก็ได้ เอ็ม วี พี ไปครอบครองครับสำหรับแมตช์นี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกตาดีกว่าครับไปดูว่าเททัมผมเนี่ยจะใช้การได้ดีหรือเปล่าที่ว่ามันโดน nerf อ่ะโอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปกันเลยครับทุกคนครับไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นตาที่สองกันดีกว่าครับ อืมผมว่าเททัมผมมันก็ยังโอเคอยู่นะ ที่ว่ามันโดน nerf อ่ะก็ถือว่าเล่นได้ครับ อาร์ ห้า นะแค่ อาร์ ห้า นะเนี่ย ถ้า อาร์ เจ็ด จะขนาดไหนใช่ปะ โอเคครับแล้วเราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับมา ผมขอเลือกก่อนได้ปะจิ้มไปก่อนเลยนี่ไงนี่แน่ได้เททัมครับโอเค แล้วฝั่งเราเหมือนจะเป็นใจครับมี center ให้เราสองตัวด้วยครับแม่ผมสุ่มเจอตี้ดีครับ ฝั่งเราจะมีเอ็มบีด ชาวครับผมเป็นเททัมนะฝั่งเขาจะเป็นอาลูกาดอนซิกครับ มีกอร์ดอนฮะแล้วก็มีโยคิดครับตึงเอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่ากอร์ดอน อาร์ เจ็ด เนี่ยมันสามารถ alley-oop ได้ทุกคนนะก็ ก็ประมาณนี้ฮะผมว่า การ์ดฟ้าก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่หรอกครับในความคิดผมนะผมไม่ค่อยกลัวครับ โอเคครับทุกคนมาแล้วฝั่งเรา rebound ไม่ได้นะครับเป็นฝั่งเขา rebound อู้ตามไม่ทันครับเรียบร้อยครับ floater ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราบุกคืนบ้างครับ แล้วชาว แล้วชาวโอเคชาวส่งมาครับ ไปไม่ได้ฮะ ต้องส่งคืนโอเคสวยโล่ง ไกลไปปะ ลงครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เทชัมเรายังคง มีฐานะเป็นลูกเมียน้อยนะทุกคนนะ ซีซั่นแรกแม่งยังโหดอ่ะ สองสามมาเริ่ม nerf nerf แล้วทุกคนอุ้ย ปิดไม่ทันอ่ะไม่ลงครับโอเค มา ไม่ได้อะ ต้องส่งเลยครับ ไม่ส่งดีกว่า โทษทีเพื่อน เราฝืนป่ะโอ้ โอเคเพื่อนขอโทษทีฮะ แล้วโอเคแดงๆไม่ลงเนี่ย ไม่ลงชัวร์ครับแล้วกอร์ดอนไม่ชูด ไม่กล้าเสี่ยง แล้ว ก็ตามยากว่ะ โอเค เอา เขียวเฉยเหรอ จังหวะลอยครับผมลอยได้ปะต้องลอยแล้วครับเรียบร้อยปะไม่ได้ครับจังหวะไม่ได้ทุกคน ผมจะเอาอะไรที่มันชัวร์นะทุกคน คือที่ทำแบบที่ทำได้คือผมรู้จังหวะมันนิดนึงทุกคนผม เล่นเล่นจนชินไงทุกคนก็เลยแบบว่าเราสามารถรู้จังหวะได้ว่าอันไหนน่าน่าน่าจะควรชูดฮะ ลงปะสามแต้มไม่ลงครับ คือจังหวะเปิดอ่ะผมรู้ด้วยเซนส์ตัวเองนะทุกคนว่าต้องต้องชูตหรือเปล่านะ อ่าโอเคไม่ชูตฮะ แล้วเขาต้องดังแล้วปะไม่ไม่ดังฮะ ยังโยกลอยครับอืม
Only a few seconds remaining.
โดนซิกครับ
They'll need to make a move soon.
ผมว่าจับทางยากครับทุกคน
A forced shot,
ไม่ลงครับเหลืองๆฮะ
and he grabs the rebound with ease.
ส่งให้กอร์ดอน โอเค
That was a successful
แล้วกอร์ดอนยังไม่ขออะไรคุณทุกคน ไปไม่ได้แล้ว shot clock สี่วิฮะ ขึ้นยากครับ
Not a good shot.
เรียบร้อยอะโอเคเรา rebound ได้ครับ
Is moving up the court.
มาเพื่อน บุกขึ้นบ้างครับจังหวะนี้โอเคสวยต้องสามแต้มแล้วป่ะเรียบร้อยครับ
Take over the game in those clutch moments.
โอเคถือว่าสวนกลับได้สวยครับ เฮ้ยโอ้โหโดนลอยทุกคนเรียบร้อยป่ะไม่ลง
Hits the rim, but doesn't go in.
โอ้ มาครับ ซ้ายขวาเรียบร้อย ลงแล้วด้วยต้องลงแล้วป่ะไม่ลงเฉยเฮ้ย จี เอ็ม เนิร์ฟไปหรือเปล่าอ๋อไม่ลงเหมือนกันครับเหลืองๆครับ โอ้โอ้ยโอเคเล่นยากด้วย โอเค rebound สวยเพื่อนซ้ายขวา
Pick and roll.
ลงปะ เรียบร้อย
Nice assist.
มุมหากินครับมุมนี้ครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้นะครับ
A double step back to create space.
ก็ มี ก็มัน มีประมาณนี้ทุกคนมันไม่ยากครับไททันฮะ
Forced shot, and it hits the rim.
โอเค เอา rebound ได้ครับซ้ายขวาโอเคหลงเฉย โอ้
Tatum can take
แล้วฝั่งเขาวิ่งไปไหนครับผม
clutch moments.
เขายังจับทางผมไม่ถูกใช่ไหม แต่ว่าผมว่าคนดูจับทางผมถูกแน่เลยเอาแล้วเขาจะดักเอ้า
Easy bucket.
ช่างงั้นโดนยามเฉย มาครับ ระบุบ้างครับ
He passes.
สามแต้มไปเพื่อนเรียบร้อยปะ เรียบร้อยครับเท้า
Nice assist. Great teamwork.
มา มาต่อนะครับทุกคน รอบนี้ตั้งรับบ้างครับ อืม
He steps back to create space.
แล้ว ลำเก่งจัดครับ
This game went
ผมคิดถึงพี่พี่บอยซิกเลยทุกคน
Where was the defense? Somebody hit
ลูคัสดอนซิกอ่ะคิดถึงแกเลยครับ มา
a double step back to
ปิดท้ายในเพื่อนเรียบร้อยป่ะ ไม่ลงครับ โอเคครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
blow. The game's over.
ก็เราก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบาย